ไม่เคยสู้
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนก็จะไปใส่ดักหนูนะครับ ว่างจากงานครับทุกคน วันนี้ได้ทำงานก็เลยจะพากันไปใส่ดักหนูนะครับทุกคน
เฮ้ย
บรรยากาศทุกคน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราใส่ดักนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนบรรยากาศริมห้วยรางรถไฟ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้นะครับทุกคน มากันสองคนครับวันนี้โอ้ทำที่จะอ่อยหนูนะครับทุกคน
ทำ ตัวฮื้อเออควายนะควายฟู่
ทุกคนบรรยากาศทุ่งนาเหนื่อยทุกคน
เหนื่อยทุกคน อืมไม่เห็นทำอะไรเลยนะเพลี
<laughs>
หนึ่ง
นานเลยครับทุกคนไม่ได้
สอง
ไม่ได้ออกมาหากินได้เป็นเดือนสองเดือนละทำงานไม่มีเวลาเลยอยากออกมาหากินมากแต่ไม่มีเวลามาทำงานเหนื่อยอันนี้ก็ทำงานกลางคืนก็มีเวลามาทุกคนนี่พวกกุจีพวกอะไรก็มีนะครับทุกคนกุจีขี้ควายขี้งัวเออวัดอามีดเครื่องเราหาตัวกุจีนะทุกคนว่าจะมันจะมีไหมนี่บอลมีบอลมีก็บอลมีก็ทั้งตัวน้อยใส่หลังที่หนึ่งทุกคนนกเซมอนที่นายดับดับ
ผมกี่โต้ดิมามันโต้ซะไปควายเสมเลยเซฟตึงวัดเนาะหมดตร่อยนึงเนี่ยชิมมา เงาะแต่จอดไหมเนี่ยนะ วันมีรถตะโกก มันไม่ไกวกี่ฟู่ฟู่มาสังมา อ่ะอมนั่นนี่โอแบบอมแน่น
กวยเรือฮะ
อืม เออ มาจากหน้าดูสิ อ๋ออย่างจะได้มีดึก
เออไปทู่หรือว่าได้ถึงดูมบ่
ทุนอ่านทุนดู
เนี่ยไหนดุมเลยนะอ่านแล้วก็เออลำอ้าง เออเออเกือบ
โอ้แต่นี่ แต่จะทับตี้เหรอ ตัวฮือ
สุดอวดอวดจะฟ้อนตรวจ เออสีมปอเลย
ลมแม่พอ
สีเหียงเฮ้ยปอมากสีเว้ย ปอ มากสีมึง จืดยอจืดกายเลย อ่าทุกคนตอนนี้เราก็จะมา ดูกับทุกคนเรากับเรานะครับ ว่ามันจะโดนไหมนะครับทุกคน วันนี้ก็มากันหลายคนเลยครับทุกคน ไปครับทุกคนไปลุ้นกันครับว่า กับดักเราจะโดนไหม อ๋อทุกคนตอนนี้ก็ ไปดูหลังแรกนะครับทุกคน ไปดูกันว่ามันจะโดนไหมทุกคน ดูที่หลังแรก
เฮ้ยตัวฮือ เสียงฮือ อยู่
ตัวเลยสะ
ตัวเลย
ไม่โดนนะครับทุกคนหลังแรกผ่านไปไม่โดนนะครับ
โอเค มันจะมา เออ
ไม่โดนทุกคน
เดี๋ยวเลือดๆเนาะเนาะไงคุ้มเตี้ยงไงบรมเนาะ
อืม
เปิดเลย อะไรมึงเนี่ยสะ
อืม
ต่อพี่เดียมึง
ไม่โดนนะทุกคน ยังไม่ติดซักตัวเลยทุกคน เราเอ้ย
ไม่ได้ดูเลยครับท่านผู้ชม ลองมา พี่ลีไม่ได้ดูเลยวันนี้
ยังไม่โดนซักตัว ไม่หมานเลยวันเนี้ย
เป็นที่ล่างอาซาเซ่ก็มาครั้ง
ว้าว เพราะว่าสิบุทึกเก็บโตเลย
ลางโง่เกียร์เกียร์
เกินไปแล้วมุย เอาละครับทุกคนตอนนี้ ผมจะมาดูหลังที่สองนะครับทุกคน มันโดนอะไรไม่รู้ทุกคนผมตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นครับทุกคน มาดูด้วยกันเนี่ย ใส่เอา เอามันใส่แต่โดนโดนนกทุกคน เนี่ย โดนนก ตั้งแต่เกิดท้องพ่อท้องแม่มันยังไม่เคยเลยทุกคน โดนนก ได้หนึ่งแต้มทุกคน เนี่ย ได้นกหนึ่งตัวนะครับทุกคน
เออดัง
ทุกคนเพื่อนเราบอกว่ามันโดนไหนมันใส่โดนไหน
โดนไอ้ด่างตะเกียม ว่าเบนซิม
โดนโดนไอ้กระปอมนะครับทุกคน เอาดูดิ เออเป็นเลยยังยังเลย
เอ้ยเราเลยยัง
โอ้ไม่โดนทุกคน ไม่โดนไม่มาเลย เป็นเพราะเราเอา มันเสียบหรือเปล่าถึงไม่โดน ฮู้ ถ้ามีกล้วยเสียบมีอะไรทุกคนน่าจะโดนอยู่ เรือทุกคนหลังสุดท้ายแล้วครับทุกคนเหลือ หลังสุดท้ายแล้วถ้าไม่โดนก็ ถ้าไม่โดนก็หมดกันนะครับทุกคน ไปครับทุกคนไปดูกัน หลังสุดท้ายละ หลังสุดท้ายโอ้ หมดกันทุกคนไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ไม่โดนทุกคน ดูคนป่าทุกคน นี่คือคนป่า หลังสุดท้ายไม่โดนเอามาดูดิได้ว่าได้กี่ตัว ออกมาดูดิ
นี่ยังสู้
เออคลิปเปิดคลิปหน่อยอยากคลิปปิดคลิปหน่อย
นี่
<laughs> เอามาเอามันเสียบแล้วทุกคนแต่โดนเนี่ยตัวโดนไอ้ตัวนี้ งงเหมือนกันนะทุกคน กับโดนนกหนึ่งตัว น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อวาน ได้ไปสองตัวนะทุกคน เอาทุกคนเราจะกลับบ้านก่อนทุกคนได้แค่สองตัวนั่นแหละ ไม่มาอะไรวันนี้
ไม่เคยมีวันไหนที่มา
ได้สองตัวกลับบ้านก่อนทุกคน